ในห้วงเวลาไม่ถึงปีเนี่ยมีคนในหมู่บ้านตายต่อเนื่องกันมา7คนแล้วนะ
เฮ้ย
7 ศพแล้วเหรอ
ใช่ทีนี้โยงไปเรื่องความเชื่อเลยมีคนเห็นเป็นลิงตัวใหญ่ๆตาสีแดงๆแล้วก็มีคนมาบอกว่าที่คนในหมู่บ้านตายเพราะปอบ
เออ เออยังไง ฮะ
เดี๋ยวดูค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดปอบอาละวาดแบบนี้พิธีนี้ต้องมาค่ะ
เอา
โอ้ยนี่ค่ะชาวบ้านโนนทองที่หมู่3ตำบลนาแพงที่อำเภอโคกโพชัยของขอนแก่นนะคะนิมนต์พระสงฆ์มาเลยทำพิธีอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นี่คือพิธีตั้งหลักบ้านตามความเชื่อเพราะอะไรรู้ไหมหมู่บ้านนี้ยังไม่มีเสาหลักบ้านหลังจากที่ตั้งหมู่บ้านมาโอ้ยตั้งแต่ปี
ฮะ
2500 พี่เบิร์ตเกิดหรือยัง
เออยังนี่
ตั้งแต่ตอนนู้นน่ะ
เออ
ทีนี้พอพฤศจิกาปีที่แล้วปี 65เนี่ยนะชาวบ้านในพื้นที่หลายคนเห็นเป็นลิงตัวใหญ่ๆสีดำตาสีแดงกระโดดอยู่ข้างเสาไฟในหมู่บ้านแล้วเชื่อไหมคุณผู้ชมคือเราไม่รู้หรอกไอ้ลิงนั้นน่ะสรุปคือมันคือยังไงกันแน่แต่หลังจากที่มีคนเห็นลิงตัวนั้นนะมีคนตาย
เออ
โอ้
ตายต่อกันต่อกันต่อกันมา7คนแล้วอะใน7ศพนี้เป็นผู้หญิง1ผู้ชาย6นะคะแล้วเมื่อเดือนสิงหาคมแค่เดือนเดียวนะคนในหมู่บ้านตาย3คนค่ะชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าโหถ้าเกิดเห็นลิงเห็นหมาดำในหมู่บ้านเนี่ยจะมีผีปอบจะมีคนเสียชีวิตหลายศพแล้วก็ไม่รู้สาเหตุอย่างบางคนสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงไม่ได้ป่วยไม่ได้มีโรคประจำตัวชาวบ้านก็เลยกลัวไงว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นแบบนี้อีกไหมเลยไปปรึกษาพระอาจารย์หาทางออกนะคะทีนี้พอปรึกษากันแล้วเนี่ยก็เห็นตรงกันว่าเฮ้ยพิธีตั้งหลักเสาบ้านเนี่ยต้องมีแหละตั้งหลักบ้านเนี่ยเขาก็ทำพิธีสวดเสาหลักหมู่บ้าน9ต้นแกะสลักเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นที่เสาเนี่ยนะคะเขาแกะสลักเป็นอักขระยันต์ในแต่ละทิศ ไปตั้งในทิศต่างๆรอบหมู่บ้านทั้ง8ทิศเลยมีพระสงฆ์ประกอบพิธี5รูปมีผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านร่วมกันปักเสานะคะตามเข็มนาฬิกาจนครบทั้ง9เสานี่แหละค่ะก็เพื่อความสบายใจของคนในหมู่บ้านนะคะ